ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมิลินเรื่องเล่ามหัศจรรย์นะคะ ภาพทั้งหมดสร้างขึ้นจาก เอ ไอ ใช้เป็นการประกอบในการเล่าเรื่องเพียงเท่านั้นนะคะ วันนี้มาพบกับนิยายไพ่ลึกลับ เรื่องราวของหน้าไพ่แต่ละใบเป็นยังไง เราไปติดตามรับชมกันได้เลยค่ะ ไพ่ The Emperor จักรพรรดิที่ตรึงฟ้าไว้กับพื้นดิน หลังจากชายหนุ่มได้เจอกับ The Empress ราชินีเลือดแห่งป่าไร้เสียง เธอมอบความทรงจำส่วนหนึ่งของความจริง และมันก็เจ็บปวดเกินกว่าคำใดจะอธิบาย เขาจำได้ว่าเคยเป็นลูกของใครบางคนที่ไม่ได้ให้ความรัก แต่ให้กฎเหล็ก ผู้นั้นรอเขาอยู่ เมื่อเขาเดินผ่านป่าออกมา ทิวทัศน์ตรงหน้าเปลี่ยนไปอย่างไม่อาจอธิบายได้ โลกกลายเป็นสีเทา ดินแห้งแตกระแหง สายลมกลายเป็นเสียงคำสั่ง เส้นขอบฟ้าแหลมคมเหมือนคมดาบ และเบื้องบนบัลลังก์หินสูงเสียดฟ้า มีบุรุษหนึ่งนั่งอยู่ เข่ายาวสีเงิน ชุดคลุมสีแดงเข้ม เหมือนแผ่นดินที่แห้งเลือด ในที่สุดเจ้าก็มายืนตรงหน้าข้า เสียงเขาหนักแน่น มั่นคงและเย็นเฉียบเหมือนประตูคุก ข้าคือผู้วางรากฐาน เจ้าคือผลผลิตของข้า ถ้าไม่มีข้าเจ้าคงไม่มีสิทธิ์เลือกอะไรเลย ชายหนุ่มผู้รู้สึกเหมือนร่างกายเริ่มขยับไม่ได้ หายใจติดขัด เขากำลังถูกกดบีบเข้าให้แน่นขึ้นเรื่อยๆ หัวใจเขาเต้นช้าลง ไม่ใช่เพราะความกลัว แต่เพราะเริ่มเชื่อว่ามันอาจจะถูกความหมายลึกซึ้ง The Emperor ด้านดีความมั่นคงความมีระเบียบ การวางโครงสร้างที่แข็งแรง อำนาจที่ปกป้องดูแลด้วยความเด็ดขาดและชัดเจน ภาวะผู้นำและการใช้เหตุผลเหนืออารมณ์ เพื่อสร้างเสถียรภาพ ด้านเสียการควบคุมแบบเผด็จการ ความแข็งก้าว ไร้หัวใจ การใช้กฎระเบียบปิดกั้นเสรีภาพ และการเติบโต การยึดติดในอำนาจจนมองไม่เห็นความเปลี่ยนแปลง คำถามที่ฝังในเรื่อง จักรพรรดิผู้นี้คือพ่อของเขาหรือคือตัวเขาในอนาคต เขาจะยอมถูกปกครองหรือจะหักกฎแห่งโชคชะตานี้ และหากทำลายจักรพรรดิลงโครงสร้างของโลกนี้จะยังคงอยู่หรือไม่ ตอนนี้เรื่องราวได้กลายเป็นมากกว่าการเดินทางของเด็กหนุ่ม มันคือการพาเราทุกคนเข้าไปในส่วนลึกของจิตใจที่มีทั้งแม่ผู้ให้อารมณ์ พ่อผู้สร้างกรอบ และตนเองผู้ไม่รู้ว่าคือใคร เรื่องราวต่อไปไปเจอกับ The High Priestess นะคะ The High Priestess ศาสดาแห่งเขาวงกตเสียงกระซิบ หลังจากชายหนุ่มเผชิญหน้า The Emperor และแทบจะลืมไปว่าตนเคยมีเสรีภาพใด เขาหนีหรือถูกผลักเราไม่รู้แน่ชัด แต่เขาตื่นขึ้นอีกครั้งในสถานที่แปลกตา นี่ไม่ใช่ป่า ไม่ใช่หุบเขา ไม่ใช่วังของจักรพรรดิ แต่เป็นวิหารโบราณ ในวิหารนี้ไม่มีแสง ไม่มีเงา ทุกอย่างเป็นสีเทาเหมือนโลกหยุดหายใจ หยุดเวลา บันไดหินทอดยาวขึ้นไปสู่แท่นบูชา ที่ตั้งตระหง่านท่ามกลางหอคอยหิน และบนแท่นนั้นมีเขาลอยอยู่ เขาคือผู้สวมหน้ากากทองคำที่ไร้ช่องตา เขาไม่เคยมองชายหนุ่มตรงๆ แต่กลับพูดราวกับรู้จักเขาตั้งแต่ยังไม่เกิด เจ้ามาที่นี่เพราะเจ้าแสวงหาความจริง แต่ความจริงไม่มีเสียง เจ้าจะเลือกเชื่อหรือจะเงียบตลอดไป เบื้องหลังศาสดามีผู้ติดตามในชุดผ้าคลุมสีขาว สองคนคุกเข่าเงียบๆ พวกเขาไม่มีปาก ไม่มีดวงตา มีเพียงหูที่ขยายใหญ่เหมือนกับดอกไม้ผิดธรรมชาติ พวกเขาฟังอยู่ตลอดเวลา ฟุ้งจนเสียงภายในตายไปทีละน้อย ชายหนุ่มเดินเข้าใกล้ศาสดาและยื่นหนังสือให้เล่มหนึ่ง เขาเปิดอ่าน และทุกตัวอักษรในนั้นคือความทรงจำของตัวเขาเอง แต่ไม่ใช่สิ่งที่เขาจำได้ เป็นเวอร์ชั่นที่ศาสดาเขียนขึ้นใหม่ ถ้าเจ้าจำสิ่งเหล่านี้ไม่ได้ บางทีเจ้าอาจไม่ใช่จริงๆ ความหมายของ The Hierophant ด้านดีตัวแทนของภูมิปัญญาเก่าแก่ความเชื่อแบบดั้งเดิม ครูผู้ชี้แนะแนวทาง ศาสนา ระบบจารีต สถาบันที่ให้คำตอบแก่ผู้ทรงทางการเชื่อมโยงจิต วิญญาณส่วนบุคคลเข้ากับสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่า ด้านเสียความงมงายยึดติดในกฎศักดิ์สิทธิ์ที่ไร้หัวใจ การถูกครอบงำด้วยศรัทธาที่ไม่ผ่านการตั้งคำถาม การควบคุมจิตวิญญาณผู้อื่นผ่านพิธีกรรม ศิลกรรมปลอม ปมลึกของเรื่องไพ่ใบนี้ ศาสดาเขียนชีวิตใหม่ให้เขาเพื่ออะไร ผู้ติดตามที่ไร้ตาไร้ปากเคยเป็นนักเดินทางคนก่อนหรือไม่ ถ้าเขาไม่เชื่อ เขาจะถูกลบออกจากเรื่องราวไหม ตอนนี้เขาไม่ได้เดินทางระหว่างสถานที่ แต่กำลังเดินทางภายในใจของตัวเอง แต่ละไพ่คือเศษของจิตไร้สำนึก บางใบคือความทรงจำ บางใบคือคำโกหกที่เขาเชื่อตามมา ไพ่ต่อไปนะคะ The Lover เดี๋ยวเราฟังคลิปถัดไปได้เลยค่ะ The Lover เงารักในกระจก เงาแห่งรอยแยก หลังออกจากวิหารของศาสดาเสียงในหัวของเขายังคงสั่นสะเทือน เขาไม่แน่ใจอีกแล้วว่าอะไรคือความทรงจำแท้จริง อะไรคือสิ่งที่ถูกเขียนขึ้นใหม่ เขาเดินหรือถูกดึง เราก็ไม่อาจรู้แน่ แต่จู่ๆเขาก็พบว่าตัวเองอยู่ในสวนที่ที่งดงามที่สุดที่เคยเห็น ดอกไม้เรืองแสงลอยอยู่กลางอากาศ เถาวัลย์ไหลย้อนขึ้นท้องฟ้า แสงตะวันที่ไม่มีดวงอาทิตย์ทอดลงมา แบบที่ไม่มีที่มา กลางสวนมีเธอ ยืนอยู่หญิงสาวที่ดูเหมือนเขาเคยรู้จักมาตลอดชีวิต แม้เขาจะจำชื่อเธอไม่ได้ แม้เธอจะไม่มีเงา เธอกลับมาอีกแล้ว เขาพึมพำ หรืออาจเป็นเสียงของเขาอีกคนที่พูดอยู่ในใจ เธอยื่นมือมา และเขาก็จับไม่ลังเล เมื่อมือของเธอทั้งสองสัมผัสกัน โดยโลกก็ล้าง ภาพสะท้อนในดวงตาเธอ เธอไม่ใช่เขา แต่เป็นอีกคนหนึ่ง ชายอีกคนหนึ่งที่ดูเหมือนเขาแทบทุกอย่าง แต่มีรอยยิ้มเย้ยหยัน และมือข้างหนึ่งมีเขี้ยวสีดำโผล่ออกมาจากปลายนิ้ว ทันใดนั้นแสงสว่างแยกโลกออกเป็นสองฝั่ง เหมือนเขายืนอยู่ระหว่างทางแยกที่ไม่มีถนน ฝั่งหนึ่งคือเธอยิ้มละมุนมืออุ่น และเสียงกระซิบว่าอยู่ด้วยกันเถอะ อีกฝั่งคือภาพสะท้อนตัวเขาเองที่ยื่นมีดให้พร้อมคำว่าเลือกซะ เขาต้องเลือกแต่เขาไม่รู้ว่าเธอคือตัวตนของจริง หรือแค่ความปรารถนา หรือบางทีเขาเคยเป็นเธอมาก่อน ความหมายของไพ่ The Lover ด้านดี ความรักบริสุทธิ์ ความผูกพัน ความกลมกลืนระหว่างสองสิ่ง การตัดสินใจครั้งใหญ่ที่เชื่อมโยงกับหัวใจ ตัวเลือกที่นำไปสู่การเติบโต และหลอมรวมตัวตน ด้านเสีย ความรักที่หลงหลอกลวง ภาพลวงของความผูกพัน การเลือกผิดที่เปลี่ยนเป็นเส้นทางชีวิตทั้งหมด การแยกส่วนของตนเอง ความลังเลจนหลงทาง ปมลึกของเรื่องในบทนี้ เธอเป็นใครกันแน่ คู่แท้ หรืออีกเสี้ยวของวิญญาณเขา ถ้าเขาเลือกเธอ จะสูญเสียตัวเองหรือความจริง ถ้าเขาเลือกมีด เขาอาจฆ่าเงารัก แต่ก็ตัดหัวใจตัวเองออกไปตลอดกาล นี่คือบทที่หก ไพ่ใบที่แสดงถึงเงาของความปรารถนา และความจริงที่ไม่มีใครบอกเรา ทุกคนมี The Lover ของตัวเอง แต่ไม่ใช่ทุกคนที่ถูกเลือก จบแล้วนะคะสำหรับความลับไพ่ปริศนาของไพ่ยิปซี เป็นยังไงชอบไม่ชอบ คอมเมนต์บอกมิลินด้วยนะคะ และอย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนมาไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดเรื่องเล่าดีๆจากช่องมิลิน เรื่องเล่ามหัศจรรย์ อ้อๆและอย่าลืมนะคะ พรุ่งนี้เรามีนัดกันกับการไลฟ์สดเวลา สิบแปดนาฬิกานะคะ มาพูดคุยหรือมาสอบถามในเรื่องของไพ่กันได้เลยนะคะ หนึ่งคนหนึ่งคำถามกับมิลิน เรื่องเล่ามหัศจรรย์แล้วพบกันค่ะ